สวัสดีครับพี่น้อง ผมนายเขตผู้การมันครับ วันนี้ เมื่อกี้นะครับ ก็ไปอีกไร่อันนี้มาไร่ของป้าติ่งปลูกมันพันธุ์อะไรบ้างครับเนี่ย
เขียวบราซิล แล้วก็ มังกรจัมโบ้
อ๋อมังกรจัมโบ้ปลูกได้วันที่เท่าไหร่ปลูกวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
วันที่18 มิถุนา
18 มิถุนาวันนี้ที่วันที่อะไร
29
ฮะ
กันยา
30
29 กันยา
29 ตกลง
29
29พี่น้องโอ้โห มาด้วยกัน
เดี๋ยวคนละวันเลย
วันที่18
มิถุนา
นี่นะกรกฎาสิงหา กันยา
3 เดือน
3 เดือน3 เดือน 6 วันพี่น้อง
6 วัน
ก็ วันนั้นมาเนาะป้าติ่งเนาะก็เล็กมากแล้วก็ผมให้ ใช้
ใช่
4 ตัวเลยเนาะ
ใช่
ก็มี power root power top แล้วก็
ใช่
power effect แล้วก็ power teamพัด4ตัวฉีดเลยเนาะ
ใช่
ก็เร่งต้นมันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวคงจะเป็นเที่ยวหน้า เราน่าจะใช้power big เข้ามาช่วยเร่งหัว
ไอเดียเนี่ย
เร่งหัวใส่5ตัวไปเลย และทีนี้ เราจะลองดูว่า
เอาไว้พัน
หัวมันเป็นยังไงบ้างเนาะสู้เขาได้หรือเปล่าอ่ะหน่อย
แต่ผู้จัดการบอก
จัดการ
สู้เขาได้หรือเปล่าเนี่ย
มันแย่งอาหารมัน
ลองดู
สู้ได้
มันแย่งอาหารนะ
สู้ได้นะป้าดึงว่าจะสู้ได้อ่ะ
สู้ได้
พูดไอเดียนะเนี่ย
สู้ได้
สู้ได้สู้ได้อ่ะสู้ได้ลองดู
อ่ะแล้วอุปกรณ์ไปไหนล่ะจะหน่อยอ่ะ
ป้าตั้งปณิธานไว้แล้วมันต้องหัวใหญ่หัวดก
นี่
ของคนอื่นไม่มีไม่เป็นไร
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ของเราของเราต้องมีและใหญ่ยาวเท่านั้น
ใช่แล้ว
จะมั่นใจขนาดนั้นหัวอยู่ในดินเดี๋ยวก็รู้ เห็นแล้ว หนึ่งหัว
เห็นแล้วหนึ่งหัว
ดินมันแข็งมันไม่ได้ปรับปรุงบำรุงดินก่อน
ดินไม่ได้ปรับ
เดี๋ยวคราวหน้าต้องปลุกให้นอนกว่านี้นะครับ
ปีหน้าเอาใหม่
ให้นอนกว่านี้นิดนึง อันนี้ยังไม่นอน
ยังไม่นอนเลยตอนนี้
ครับยังไม่นอน ยังตั้งอยู่
นี่ยังไม่นอนใช่ไหม
ครับยังไม่นอนเท่าไหร่ นะครับตอนนี้ มีแต่ราก นะครับป้าติงก็เริ่มใจไม่ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขุดยังไงไอ้พวกนี้ ขุดไม่มีหัวเลย
เจ๊
ขุดแล้วทำไมไม่มีหัวนี่
เจอแล้วน่ะ
นะครับน้อง โอ้โห โอ้
โอ๊ยทำไมมันลงลึกจังอะ
ย
ลึก
ลึกเพราะว่า
เสียบลึก
โอ้
เรา ไม่นอนครับ
ไม่นอน
พอไม่นอนปุ๊บมันเอาออกมาลักษณะนี้ นะถ้านอนนี่หัวลากหัวจะไป ไกลขึ้น เดี๋ยวเราใช้power
ก็มีหัวมีหัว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 
big ฮะ หัวใช่ไหมโอ้โทษที
มันก็มีหัวอยู่แต่หัวไม่ประทับใจเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่สมต้นน่ะ ถ้าของผู้การต้นตอนนี้หัวมันใหญ่แล้วอะ
KM นะ
ค่ะ
นี่มันอยู่ลึก
มันอยู่ลึกหน่อยครับ
เนี่ยมาล่ะ
มาแล้วครับโอ้โห
มา
ป้าติมเริ่มยิ้มอีกออกอีกครั้งครับพี่น้องโอ้โหตอนแรกลุ้น ผู้การก็ปลอบใจป้าอยู่เรื่อยเลย ที่ไหนได้ครับพี่น้องแสดงพี่กำลังคิดว่าเฮ้ยงั้นของเราก็ลึก
ดอกนี้ดก
ไม่ใช่แล้ว <laughs>
ดกด้วย
ครับดกด้วยครับป้าติง
ลงขวาสาม
พอดีว่าช่วงที่ผ่านมามันแรงเนาะป้าติ่งเนาะเราก็เลยต้องปลูกลึกนะฮะป้าติ่งก็ปลูกลึก
ใช่
พอปลูกลึกพี่น้อง หัวก็เลยลงลึกนะครับ แล้วเดี๋ยวป้าติ่งก็จะมาใช้ power big เข้ามาช่วย ก็จะทำให้หัวใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วก็ไอ้ที่ข้างบนก็จะกลายเป็นหัว นะฮะ ดูจากสภาพดินนี่รู้สึกว่าแข็ง
สุดยอด
ดินแข็งมากเลย
ครับเราเพิ่งปรุงดินเป็นปีแรกเนาะป้าเนาะ
เพิ่งปีแรก
ใช่
ก็ตอนนี้ขุดของป้าติ่งไปครึ่งละนะฮะก็รู้สึกว่ารอยยิ้มเริ่มเกิดแล้วตอนแรกก็มีแต่รากนะฮะ แต่ทีนี้ป้าติ่งเขาอะปลูกช่วงแล้งนะครับช่วงแล้งแล้งมากปีนี้ ขนาดน้ำหยดเอาไม่อยู่ก็เลยปลูกลึกไปหน่อยพอปลูกลึกครับพี่น้องก็หัวก็ยังออกลึกนะฮะหัวแค่3 เดือนเองนะฮะนี่1 2 3 4 5 6 6ใช่ไหม7 8 9 หัว10 หัว11 หัว11 หัว ก็ยัง11 หัวก็โอเคแล้วครับพี่น้องถ้าเทียบเป็นเขียวบราซิล ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าที่ป้าติ่งใจไม่ค่อยดีเพราะว่าพี่น้องบอกว่า ของฉันมีแต่รากไม่มีหัวต้นสวยสวยป้าติ่งก็เลยใจไม่ดีวันนี้ป้าติ่งก็เลยให้ผู้การไปมาคุยตัวเองก็ไม่ยอมคุย
ใช่ ไม่ยอมคุยหรอก
<laughs> เพราะว่าป้าติ่งคุยแล้วจะไม่มีหัวผู้การคุยมีหัวแกว่างั้น <laughs> มันไม่จริงนะพี่น้องป้าติ่งอายุเท่าไหร่
3 เดือน
มันนะ
3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนเนาะ3 เดือนกับอีก6 วัน
จ้ะ
ได้ขนาดนี้ป้าติ่งสบายใจครับป้าเดี๋ยวคราวหน้าเอา power big ใส่เข้าไปด้วยเราจะเร่งหัวละต้นพอละเพราะว่าปีหน้าเนี้ยเรามี PM ขยายเต็มที่ละเราไม่ต้องห่วงเรื่องหัวละเราใส่อัด
เราไม่ต้องการต้นแล้ว
ถูกต้องเราอัดหัวอย่างเดียวนะครับ ได้แน่นอน ก็ระบบของผู้จัดการมันก็ไม่ผิดหวังนะป้าติ่งอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องที่ดูเราอยู่ครับป้าติ่ง
ก็อยากให้ทุกคนที่จะลงมันให้ปรุงดินก่อนค่ะ
ครับ
อย่าทำเหมือนป้า <laughs> ถ้าทำเหมือนป้าแล้วก็จะพลาดเหมือนปีเนี้ย เพราะว่ามันจะได้ไม่เต็มร้อย
ครับถ้าปรุงดินต้องทำยังไงบ้างป้า
ถ้าใช้ขี้ไก่แกบค่ะ
ใส่ไก่แกบแล้วก็ Cassava ลงไป
คาสว่าลงไปค่ะ
ครับ ก็ หลักการเดียวกันพี่น้องถ้าเราปรุงดินดีดินดีปลูกอะไรก็งามนะฮะบางคนเข้าใจว่าระบบน้ำไม่ใช่นะครับพี่น้องระบบน้ำตายกันไปเยอะก็มี
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ต้องปรุงดินค่ะ
ต้องปรุงดินแล้วก็ฉีดตามระบบตามโปรแกรม ป้าครับฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
4 ครั้ง
4 ครั้งงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็ครบพอดีเนาะก็ใส่ power big เข้าไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็เร่งหัวนะครับ วันนี้ก็คงจะลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะแล้วแปลงนี้นะครับอีก2 เดือน เรามาดูใหม่ ว่าหัวมันจะใหญ่กว่าเดิมอีกเท่าไหร่เนาะ ก็เดือนหน้าอีกให้อีก2 เดือนก็ประมาณ5 เดือน ไปนี้แค่5 เดือนครับวันนี้ทีมงานของผู้จัดการมันลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ